ต้นมันสำปะหลังจะโตดีไม่มีชะง่าก็ต้องได้รับน้ำเพียงพอด้วยนะครับมันสำปะหลังต้องการน้ำมากที่สุดช่วงอายุ หกถึงสิบ เดือนและใช้น้ำน้อยที่สุดช่วง หนึ่งถึงห้า เดือนจำไว้ซึ่งแม้ต้องการน้อยกว่าช่วงอื่นๆนะแต่ถ้าหากขาดน้ำผลผลิตก็จะลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวโอ้โห แต่สภาพฝนฟ้าอากาศปัจจุบันนี้แหมคุณผู้ชมก็คงจะทราบพี่น้องเกษตรกรก็คงจะรู้ว่ายากต่อการคาดเดาช่วงไหนเจอภัยแล้งพี่น้องเกษตรกรคงหนาวหนาวร้อนๆใช่ไหมล่ะครับเสียวแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะครับเนี่ย
มาทำระบบน้ำเถอะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ
เชื่อผู้ใหญ่หมาไม่กัดห้องห้องฮ่าไม่ใช่ล่ะครับงานนี้เชื่อผู้ใหญ่ได้กำไรแน่ๆเห็นเห็นเพราะเมื่อมันสำปะหลังได้รับน้ำในปริมาณที่พอเหมาะเหมาะสมแล้วนะครับจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมปุ๋ยและเพิ่มปริมาณผลผลิตได้น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนมีเงื่อนไขอยู่สองข้อสำหรับการวางระบบน้ำข้อแรกต้องมีแหล่งน้ำให้สามารถดึงน้ำมาใช้ได้และข้อสองเกษตรกรต้องเสียเงินลงทุนวางระบบน้ำในครั้งแรกนะครับแม้ต้นทุนจะเพิ่มขึ้นแต่กำไรก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ การให้น้ำมีสองระบบจำไว้นะคุณผู้ชมเกษตรกรทั้งหลายคือระบบน้ำหยดและระบบสปริงเกิลระบบน้ำหยดนั้นเหมาะสมกับพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำจำกัดเพราะใช้การดูดน้ำเข้ามาทางท่อซึ่งวางบนพื้นดินและใช้เทปน้ำหยดให้น้ำหยดลงดินตรงรากพืชไปเลยก็จะสูญเสียน้ำน้อยลงทุนด้านเครื่องสูบน้ำก็น้อยแต่ต้องดูแลเหล่าท่อนี้อย่างดีไม่ให้อุดตันจำไว้ส่วนระบบสปริงเกิลจะดึงน้ำผ่านท่อแล้วก็ฉีดพ่นไปในอากาศให้เหมือนฝนตกลงมานึกภาพออกใช่ไหมฮะวิธีนี้ใช้น้ำเยอะกว่าแถมอาจเกิดปัญหาวัชพืชแล้วยังต้องลงทุนค่าเครื่องสูบน้ำที่มีแรงดันสูงกว่าแบบน้ำหยดแต่ก็มีข้อดีคือดูแลง่ายเอาไปตัดสินใจเองว่าจะใช้วิธีการไหนนะ
ผมปลูกด้วยระบบน้ำหยด การที่ทำระบบน้ำหยดนั้นจะต้องมีความพร้อมแหล่งน้ำแหล่งไฟฟ้าเพื่อการเกษตรหรือไม่ใครมีน้ำบาดาล ใครมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำอย่างผมนั้นถ้าก่อนที่จะปลูกนั้นก็มีการวางแผนวางแผนคือที่เราพื้นที่เหมาะสมแค่ไหนกว้างยาวคูณเท่าไหร่ เราก็ไปซื้ออุปกรณ์ตามจำนวนที่ของเรา เราก็ไล่คำนวณว่าไร่หนึ่งเราต้องใช้เทปน้ำหยดกี่เมตรท่อ พี วี ซี กี่ท่อนอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกเทปน้ำหยดหัวปลาไหลหรือว่าเขาเรียกบอลวาล์วข้อต่อแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราขาดไม่ได้อย่างยิ่งเลยคือกรองน้ำที่จะช่วยกรองพวกเศษฝุ่นเล็กๆไปที่ไปอุดตันเทปน้ำหยดตรงตรงนี้คือหัวใจหลักเลยบางคนบางบางคนไม่ทราบแล้วก็สายน้ำหยดซื้อนั้นเราก็ต้องซื้อที่ของที่มีคุณภาพอย่างยิ่งเลยเราอย่าคิดว่าเราจะใช้แค่ปีเดียวเราจะใช้ประมาณให้มันได้ สามสี่ ปีต้นทุนมันจะคุ้มกว่ากัน เมื่อเราวางสายดึงระบบน้ำเสร็จแล้วเราปล่อยน้ำเช็คน้ำให้ถูกต้อง จากนั้นก็ให้น้ำ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็เตรียมการเพาะปลูก จากนั้นเราก็ปักลงตรงบริเวณเทปน้ำหยดที่เราวางไว้ ให้ปลูกสลับซ้ายสลับขวาเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ฝากไว้คือเพื่อป้องกันเทปน้ำหยดออกนอกแถว เท่าที่ปลูกมาคือระบบธรรมชาติกับระบบน้ำ ระบบธรรมชาติลงทุนมันครั้งแรกก็จะประมาณ หกพัน กว่าบาท บวกลบคูณหารลบต้นทุนเสร็จแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณไร่ละ สามพัน ถึง สี่พัน แต่น้อยนักที่จะถึง สี่พัน ระบบน้ำหยดที่ผมทำมานั้นก็มีบางแปลงก็ แปด ตัน เก้า ตัน สิบ ตัน แต่ผลกำไรก็บวกลบคูณหารแล้ว ก็ได้กำไรประมาณหมื่นกว่าบาทต่อไร่
ว้าว สุดยอดไปเลยครับผู้ใหญ่ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรคงสนใจการทำระบบน้ำกันบ้างแล้วสิครับ แม้จะลงทุนเพิ่มขึ้นในปีแรก แต่ก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นกันดีใช่ไหมล่ะครับ เมื่อผลผลิตเพิ่มรายได้ก็จะเพิ่มตามรวย พอหักกบลบหนี้กับต้นทุนแล้วเห็นได้ชัดว่าได้กำไรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายและกำไรของผู้ใหญ่สมศักดิ์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับการลงทุนระบบน้ำในการปลูกมันสำปะหลังมีค่าใช้จ่ายแปรผันตามปัจจัยต่างๆหลายอย่าง เช่น ความใกล้ไกลแหล่งน้ำ การเลือกกำลังของเครื่องสูบน้ำเป็นต้น แต่ยังไงก็ตามนะ การมีระบบน้ำจะทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สองเท่าเลยนะครับ ถ้าใครตกลงปรงใจจะทำละก็ อย่าลืมจดบันทึกค่าใช้จ่ายเอาไว้ในบัญชีฟาร์มด้วยนะครับจำให้แม่นยำค่าใช้จ่ายอาจจะสูงในการทำปีแรกแต่อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะค่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่นั้นมีอายุการใช้งานประมาณ ห้า ปี ยกเว้นปั๊มน้ำที่อาจใช้ได้ถึง สิบ ปี ส่วนค่าใช้จ่ายที่ต้องมีทุกปีนั่นก็คือค่าไฟฟ้าสำหรับสูบน้ำนั่นเองครับ จากตัวอย่างค่าใช้จ่ายนี้ลองนำมาคำนวณต้นทุนระบบให้น้ำหนึ่งไร่ต่อหนึ่งปีจะตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บาทไม่สูงเลยใช่ไหมครับ